ไอวี่น่ะเป็นคนที่บ้าเรื่อง fairy tale มาก เวทมนต์ นางฟ้า ยูนิคอร์น คืนนี้เธอก็ได้อ่านเรื่องราวของเลปคอน เจ้าเอลฟ์ผู้มั่งคั่ง และอาศัยอยู่ที่ปลายสายรุ้ง <gasps> วันนี้ฝนตกนี่นะ ว้าว สายรุ้ง ถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถไปหาเลปคอนได้นะสิ ฉันจะต้องตามหาตัวเลปคอนแล้วก็แย่งชิงทองนั่นให้ได้ เราต้องเตรียมตัวซะก่อนอ๋อรู้แล้ว สายรุ้งยูนิคอร์นใช่ พร้อมแล้ว <laughs> หลายชั่วโมงต่อมา ไอวี่ก็ได้เดินทางไปยังจุดจบของสายรุ้ง นี่ไม่ใช่เรื่องหลอกเด็กละเนี่ย นี่คือบ่อทองต้นกำเนิดของสายรุ้งจริงๆอะทีนี้เราก็ต้องเอาถังทองมาให้ได้ ฉันได้เวทมนต์สายรุ้งแล้ว ง่วงจริงๆเลยฮะ รัศมีอะไรหายไป ถังทองของฉันแก ว้าวในที่สุดเราก็ได้ถังทองมาแล้ว <laughs> ฉลองกันหน่อยดีกว่า ลูกอมเนี้ยอร่อยเป็นบ้า ทีนี้เราก็มาเรียงเป็นสายรุ้ง ให้เข้ากับคนที่กำลังมีสายรุ้งอยู่ นี่ลูกรักทานอะไรอยู่ ตอนนี้ต้องกินข้าวนะรู้ไหม หาขนมสายรุ้งของหนู ไม่เป็นไรจ้ะเพราะว่าแม่น่ะเตรียมผลไม้ที่เป็นสายรุ้งแล้วไง นี่ไงจ๊ะ ว้าว อร่อยจังเลยค่ะ กินเยอะๆนะลูกนะ โอ้โอ้เลปคอนตามสายรุ้งมาแล้วโอ้มันน่าจะอยู่แถวนี้นะเนี่ยกลิ่นสายรุ้งแรงจริงๆอ่ะ ในที่สุดฉันก็เจอแล้ว โอ้เธออยู่นี่นี่เอง <gasps> นี่คือถังทองของฉันนี่นะ เอาคืนมาเลยนะ หายไปไหนอะไม่เป็นไรกำลังหิวพอดี นี่อาหารมนุษย์เฮงซวยชะมัดเลย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่า ฉันมีหางด้วย คุณเป็น mermaid เหรอ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราก็อยู่โลกใต้บาดาลนะสิโอ้ไงเลปคอน นี่นายกำลังตามหาถุงทองของนายอยู่อีกเหรอ แบบนี้ยายน่าจะต้องติดกับแง่ๆเลย อ๋อมงกุฎสายรุ้ง นี่อย่านะอย่าจับเชียวนะว้าวตัดกระดาษโฟมเป็นรูปแบบนี้ จากนั้นก็ติดบนที่คาดผม ตกแต่งด้วย glitter rainbow แล้วก็เปลือกหอย นี่เธออย่าไปเชียวนะนี่มันคือกับดักนะ ไม่ เอามงกุฎของฉันมานะ
โอ้รู้สึกว่าจะได้อะไรแล้วล่ะ
หนูแค่ล้อเล่นน่ะดูสิมงกุฎก็เป็นของหนูแล้วล่ะโทษทีนะเลปคอนเพราะว่าฉันยังไม่หลงกลนายหรอก
โธ่เลปคอนนายกำลังสู้กับเด็กหญิงไอวี่ตัวแสบเข้าซะแล้วสิ
bye bye
เฮ้ย อะไรเนี่ย ใหญ่นั่นมาดูสิว่าแกน่ะจะรอดจากตะข่ายนี้ได้หรือเปล่าเอาละหวานแห
เลปคอนนายก็เกือบจะได้นะแต่ว่าไอวี่น่ะสามารถหายตัวได้อีกแล้วนะสิ นี่ที่ไหนเนี่ยทำไมมันรู้สึกมึนๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเป็นบาร์เทนเดอร์คุณอยากจะดื่มอะไรไหมครับน้ำลูกตาหน่อยไหมฮะ
เอ้ย อันนี้ครับขอบคุณค่ะ นี่อะไรของมันเนี่ย ว้าวเค้กยูนิคอร์นสมองนี่นะขอนะ แล้วฉันจะกินอะไรอ่ะงั้นขอค็อกเทลตาก็แล้วกัน จะกินแล้วนะ
แต่แล้วก็มีชายแปลกหน้าเดินเข้ามาในบาร์
ไผ
เจ้าหัวขโมยอย่าคิดนะว่าแกจะหนีฉันไปได้
แล้วไงมาเอาดิ
ได้เดี๋ยวฉันจะเอาปืนนี่อ้าวเฮ้ยหายไปแล้ว
หลุดจากโลกซอมบี้แล้ว ที่นี่ที่ไหนอะสดใสจัง มีลูกอมด้วย อร่อยโอ้ยปวดฟัน แม่จ๋า ช่วยด้วย
ไหนอ้าปากสิจ๊ะโอ้โหกลิ่นเธอเนี่ยเหม็นเหมือนปลาเค็มเลยนะเนี่ยงั้นคงจะต้องฉีดอะไรซะหน่อยแล้ว ไหนมาดูซิว่าฟันของเธอขาวหรือว่าเป็นสีเรนโบว์
หนูอยากได้ฟันสีเรนโบว์
ได้เดี๋ยวฉันจัดให้
เลปคอน
ไงจ้ายายขี้ขโมย ไปไหนอะ
เฮ้ยเราหาตัวได้ทันเวลาพอดีแล้วที่นี่ที่ไหนอะ ไหนดูหน้าต่างหน่อยซิว่าคือ <gasps> ว้าวนั่นแบทแมนนี่นะหรือว่าเรา <gasps> อยู่ในโลกของซูเปอร์ฮีโร่แบบนี้เราก็ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะสิ เพื่อจะทำหน้ากากนำกระดาษแวววาวแบบนี้มาตัดให้เป็นรูปหน้ากากจากนั้นตัดกระดาษเป็นรูปก้อนเมฆจากนั้นติดสายยางยืดเข้าไปเลยทีนี้เราก็จะได้หน้ากากสุดเรนโบว์แล้ว <laughs> สำเร็จ ทีนี้เราก็จะได้เป็นซุปเปอร์สายรุ้งกันแล้ว ฉันจะไปจัดการแกแล้วอ้าว มาอยู่ที่เดิม ได้เวลาไปที่อื่นซะแล้วสิ เหนื่อย นี่ลุงลี่ขอน้ำกินหน่อยได้มะ
โอ้ได้สิจ๊ะ
เล็บปะคอน
เฮ้ยฉันพลาดไปอีกแล้วเหรอเนี่ย
ในระหว่างนั้นเธอก็ได้มาอยู่ในโลกของ fairy tale นางฟ้าฟันน้ำนมนั่นเอง แหม ได้เวลาเหมาะเจาะพอดีเป๊ะฮะมีเงินด้วยเหรออ้าวนี่เธอมาทำอะไรอ่ะก็ให้เงินเด็กยังไงล่ะ เลปคอนอย่าตื่นเลยนะนอนหลับฝันดีไว้ฟันหักอีกจะมาใหม่นะ ตั้งแต่ที่ไอวี่เนี่ยขโมยถุงทองของเขาไปเขาก็เริ่มจนลงจนลงจะไม่มีเงินใช้อีกเลยเงินเหรอนี่มันเหรียญทองของข้านี่นะ
ยายตัวแสบนั่นเคยมาอยู่ตรงนี้เฮ้ยพลาดอีกแล้ว
แล้วไอวี่ก็มาโผล่ในโลกที่เหรอเลปคอนกลายเป็นเธอแล้วไอวี่ก็กลายเป็นเลปคอน งง ทนไม่ไหวสมองตึ๊บไปหมดไปดีกว่า
เอ้าเลปคอนเหรอ นั่นฉันนี่นะแล้วฉันก็คือเลปคอนแล้วฉันก็คือไอวี่ด้วย
ฉันงงไปหมดแล้วเอ้ยงงไปดีกว่า
อ้าวคุณแฟรี่มาแจกเงินอีกแล้วเหรอคะเนี่ย
เหรอนี่นางฟ้าเธออย่ามาโกงแถวนี้นะนี่เธอจะหักฟันเด็กอย่างนั้นเหรอถ้าอยากจะแจกเงินเด็กแล้วก็จะต้องรอให้ฟันมันหักเองต่างหากนี่เลยตัวเนี้ยตัวช่วย ขอบใจนะอันนี้ฉันให้สายรุ้งกับเธออยากจะได้แบบนี้ไหม งั้นมาทำกันเลยนำกระดาษใส่รุ้งกากเพชรมาทีนี้ก็ติดเรียงกันให้เป็นสายรุ้งเลยจากนั้นก็ติดหลอดเข้าไปแล้วก็ใส่ซีเควนซ์ ทีนี้เราก็จะได้ magic wand คาถาวิเศษเฮ้อเดี๋ยวเมื่อกี้ฉันไปช่วยเลปิคอนเหรอเนี่ย นี่เหรอนี่มันไม่ใช่เลปิคอนนี่นะ โอ้ยงั้นไปดีกว่า
อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยมาช้าอีกแล้ว
นายเป็นใครอ่ะ เฮ้ยเบื่อแล้วหนูไม่อยากจะหนีอีกต่อไปแล้วไงคะคุณ mermaid คุณช่วยหนูได้มะ
อะไรจ๊ะ
หนูอยากจะออกไปจากตรงนี้ โอ๊ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
<laughs> เธอติดกับฉันแล้ว
หนูกลัว เอ้าไปไหนซะแล้วล่ะนั่นน่ะ โลกเวทมนต์น่ะสนุกสนุก แต่จะให้หนีแบบนี้ตลอดไปมันก็ไม่มีความสุขหรอกนะ นั่นไอวี่นี่นะเราต้องหยุดเธอไว้ก่อน โอ้นี่คือไอวี่เมื่อก่อนนี่นะอ๋อก็ว่าเหรียญทองตอนเริ่มต้นนั้นมันตกมาจากไหนโอ้เอ้ยเย็นนี่สมองมึนจริงๆเลยเฮ้ยพยายามใหม่ก็แล้วกันรู้ตัวสักทีสิยายเบื้อเอ้ยว้าวเหรียญทองแต่ก็ไม่ดีกว่าได้เหรียญแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ
ไม่มีใครเดินเข้ามา มันหายไป2 เหรียญเฮ้ยไอหัวขโมยแกฉันจะจับแกให้ได้
โอ้เอ้ยแบบนี้ก็ต้องวิ่งไล่จับกันอีกแล้วเหรอเนี่ย คุณชอบจอมโจรน้อยไอวี่แห่งโลกเลบคอนไหมโลกเวทมนต์แบบไหนที่คุณอยากจะไปมากที่สุดแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแล้วเจอกันใหม่ที่ Troom Troom Trick